อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่นเกม Overwatch นั่นเองนะครับ Cast เรียกว่า Cast เกมดีกว่า Overwatch นะครับ ก็จะมาเล่น ตัวละครนะฮะ แต่ละตัวละครเนี่ยว่ามันเล่นยังไง แล้วก็ skill มันมีอะไรบ้าง แล้วก็ มันเล่นแบบว่าแบบว่ายังไงอะ ไม่ไม่ได้เชิงมันแบบดูเป็นแนวทางนะ เพราะว่าคงดูแนวทางไม่ได้อะ <laughs> โดยตัวแรกผมจะเล่นเนี่ยก็เป็น GENJI นะฮะ GENJI เราจะไล่จะไล่เนี่ยไล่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 ไปจนครบ ยี่สิบสอง ตัวเลยนะฮะ <laughs> ยาวเลยครับ ยาว มันยาวเลย part เนี่ย ยาวเป็น ยี่สิบสอง part เลยทีเดียวนะฮะ อ่า ตอนนี้ผมมากับเพื่อน เพื่อนพี่ เพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ก็ ขอเขามาเล่นด้วยนะ <laughs> โอเค ไป GENJI เนี่ยผมไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่นะ ดูจากการปีนป่ายก็น่าจะรู้ว่าไม่ค่อยช่ำชอง โดยด่านที่เราจะเล่นเนี่ยก็เป็นด่านเอ่อชื่อด่านจำชื่อด่านไม่ได้แต่ว่ามันต้องให้ยึด capture ตรงกลาง ไม่โดด อืมอืมมึนมึนมึนดิมึนมึน มึน มึน อืม เออลืมพูดถึง skill skill นะครับก็คลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นยิงดาวกระจายไปอย่างนี้นะฮะนะฮะนะฮะ ยิงดาวยิงดาวกระจายไปแบบตรงๆอย่างนี้ แล้วก็คลิกขวาจะเป็นปล่อยออกไปแบบสามดอกสามดอกแบบนี้ แบบนี้ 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 นะฮะแล้วก็ skill E ก็คือจะเป็นการปัดปัดกระสุนอย่างนี้นี่นี่แล้วก็ shift จะเป็นการพุ่ง shift จะเป็นการพุ่งนะฮะจะเป็นการพุ่งจะเป็นการพุ่ง จะเป็นการพุ่งไปนะฮะพุ่งไปพุ่งไปยังไงพุ่งไปอย่างนี้อย่างนี้ อืม บอกเลยนะผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยเก่งไอตัวนี้เท่าไหร่ GENJI เนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยเก่ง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 หรอก จริงจะเก็บเลือดเหรอเก็บเก็บเลือดทำไมเก็บเลือดทำไมโอ๊ยโอ๊ย แล้วก็ถ้า ulti เนี่ยเป็นการชักดาบออกมานะ ถ้าเกิดใครเคยดูอะไรวะ ไอ้ที่มันเป็นการ์ตูนฮะเป็น movie อ่ะเออ movie ก็จะนั่นแหละ ชักดาบมังกร นะฮะ ยูจินดาเคโลเคเลนะฮะ <laughs> อะไรวะ อืม อืมอืม โอ้ อืมโดน ulti โดนโอ้โหมันมีอนาเหรอไม่มีอนานี่วะ ทำไมตัวเป็นสีฟ้าวะ ช่างมันแต่โดนโดนไปค่อนข้างจะโอ้โห โอ้โหเพื่อนพี่ผมยังโหด เก็บไปสาม อือหือตรงนี้ไม่ได้ ulti แล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยดีว่าดีว่า ดีว่า ดีว่าดีว่าดีว่า อืมอืม โอเค ulti เรามาแล้วนะฮะเราหาจังหวะดีๆทำใช้ ulti อย่างเงี้ยจังจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้แต่ดีนะเนี่ย ulti ยังอยู่ คือแบบกดไปแล้วแบบพุ่งไปโดนอัน stun โดนแม็กคี stun จบเลย อืม โคตรโคตรอายโคตรอาย อย่าเรียกว่าโชว์โหดแล้วเรียกว่าโชว์กากดีกว่านะฮะ นี่มัน drop the beat อะถ้าใช้ไปไม่คุ้มแน่ๆต้องรอ drop the beat หมดก่อน อืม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  อืมอืมฟันมั่วฟันมั่ว อือหือฟันได้ตัวเดียว เล่นละหมื่นนะเนี่ยผมเล่นเล่น GENJI แล้วผมมึนมากเลย คือแบบมันต้องเร็วอะนะมันต้องเร็วมันต้องแบบ อืมอืมอืม เฮ้ยเหมือนเห็นเซเซอร์มาหลอยเซเซอร์มาหลอย อืม อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยเก็บเก็บหมดเก็บหมดต้องเก็บหมดแล้วล่ะเก็บหมดเก็บหมด ว้า เก็บหมด เอ้ยเอ้ยจะเอาเหรอจะเอาเหรอ อ่า ตาแรกจบไปนะฮะ ในแบบนี้ก็ต้องเล่นมันต้องเล่นเอ่อสองเกมนะก็คือถ้าเราชนะสองเกมรัวๆชนะสองเกมติดกันเนี่ยเราก็จะชนะเลยนะ แต่ถ้า เสมอกันได้แต้มแรกก็จะเล่นกันอีกเกมหนึ่งเป็นสามเกมนะฮะ อ่า เอ๊ะผมลืมอธิบายอะไรหรือเปล่า ไม่รู้อ๋อ GENJI เนี่ยกระโดดได้สองจังหวะนะลืมพูดเลยลืมพูดได้ไงวะเนี่ยชิบหาย อืม อืมอืม reload ไปโลดแมว ปีนตึกนั่นนั่นปีนตึกปีนตึกแต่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  สไลด์ ปุ๊บปุ๊บมามามา อืม โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด โอ้โหมาเป็นมาเป็น บังเลยบังกระสุนหมด กระสุนหมด กระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมดกระสุนหมดอืม เราจะหลอยหลังหลอยหลังหลอยหลังหลอยหลอยหลังหลอยหลังหลอยหลัง โอ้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 อย่าอย่าอย่าย่อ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 อือหือมัน drop the beat เหมือนกันมันมันมาโอ้โหอีสาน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 อ๋อยืนนิ่งยืนนิ่งเฮ้ยอืมจะทำอะไร
本気を見せてみろ。
มันมึนไปหมดแล้วมองไม่รู้เรื่องแล้วแหละตอนเนี้ยอ๋อทำไมทำไมทำไมทีมเราตายไม่ไหวแล้วนะไม่ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวไม่ไม่ไหว Tracer Tracer ไม้ฟันหน่อยไม้ฟันหน่อยไม้ฟันหน่อยโอ้โอ้โห Tracer เก็บสามโอ้ my god อืมเรียกว่า part นี้มาโชว์กากเลยทีเดียวเออได้ยินเสียงนั่นน่ะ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 ไวไวเหรอไอ้หนูไอ้หนูความไวมันของปีศาจความไวมันของปีศาจความไวมันของปีศาจได้ได้มันมันได้มันได้มันได้อือหือยิงไม่ทันเว้ยไม่มีใครมาเลยเหรอไม่มีใครมากัน payload หน่อยเหรอหืมจะไม่มีใครมาเอา payload หน่อยเลยอ๋อ <laughs> ไลฮัทไลฮัทไลฮัทเดินตกไปแล้วเฮ้ยต้องยึด payload ยึด payload ยึด payload อืมอ๋อตายหาไปแล้วอืมเฮ้ยใครจะตกใจอะไร <laughs> มันกระซิบข้างหู Tracer มันมันมันไวมันมันไวมันมันเป็นปีศาจหรือไงหืมหืมหืมเก่งมาจากไหนเก่งมาจากไหนเก่งมาจากไหนโอ้ Reaper Reaper เนี่ยมันมันยิงใกล้ๆมันแรงมากเลยแบบยิงอัดหน้าปังแล้วยิงแล้วได้เลือดด้วยนะพอตายแล้วได้เลือดด้วยนะพอเราตายเนี่ยมันได้เลือดมา ulti มาแล้วหาจังหวะสวยๆหาจังหวะดีๆก่อนโอ้โหโอ้โหไม่มีใครมาเลยเก็บเลยก่อนโอ้ยทำไมไม่ปัด skill วะอืมอืม อืม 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 ว่องไว ว่องไว ความไวมันของปีศาจ ความไวมันของปีศาจ
This one's mine.
ยึดคืน ยึดคืน อ่า เยี่ยม เยี่ยม ทำดี ทำดี ทุกคนทำดี ทุกคนทำดี เราจะโดดหลุมเล่นนะ หลบ แล้วก็พุ่งมา ทำทำไม โอ้ อืม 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 ได้เหรอ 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 โอ้โห ลิง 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 ลิงโคตรเถื่อน อืม อืม last shot last shot เยี่ยม victory เรียบร้อย
Play of the game.
ไม่ได้แพ้เลยเกม ไม่เป็นไร <laughs> ไหนดูซิมันได้แพ้เกมยังไง น่าจะ
Helden sterben nicht.
หืม ไหน โอ้โห ปล่อยไปอย่างนี้ น่าจะสักห้าตัว โอ้โห สามตัว เรียบร้อย เออ ถือว่าใช้ได้ อ่า โห ได้พี่ไป <laughs> โอเค สำหรับ part GENJI ก็ ขอต้อนรับไปก่อนนะ แล้ว part ต่อไปก็น่าจะเป็น เอ่อ แมคครีใช่ไหม เออ แมคครีครับ โอเค ไว้พบกัน part หน้า สวัสดีครับ เย้